ถอดรหัสภารกิจ Mission to the Sun ของ whagroup ภายใต้การนำของแม่ทัพหญิงอย่างคุณจรีพร จารุกรสกุล ยกเครื่ององค์กรสู่ Technology Company ในปี 2567 เพื่อวางฐานเติบโตสู่เป้าหมายทำรายได้แตะ 1 แสนล้านบาทภายใน 5 ปี พร้อมรอเผยโฉม Metaverse ในฐานะ The First Industrial Verse ไม่เกิน 2 เดือนจากนี้ whagroup ก่อตั้งเมื่อปี 2546 ปัจจุบันประกอบด้วย 4 ธุรกิจหลักคือ 1. ธุรกิจพัฒนาและบริหารจัดการอสังหาริมทรัพย์ 2. ธุรกิจพัฒนานิคมอุตสาหกรรม 3. ธุรกิจให้บริการสาธารณูปโภคและพลังงาน 4. ธุรกิจให้บริการด้านดิจิทัล ที่ดำเนินการเรื่อง Digital Transformation อยู่กว่า 32 โครงการ แต่นับจากนี้ธุรกิจให้บริการด้านดิจิทัลของ whagroup กำลังจะเดินหน้าสู่ภารกิจสำคัญ ภายใต้แผนงาน Mission to the Sun หรือเป็นการ transform องค์กรสู่ดิจิทัล เพื่อก้าวสู่การเป็น Technology Company ภายในปี 2567
ต้องขอขอบพระคุณคุณจูนจรีพรมากนะคะที่ให้เกียรติมาพูดคุยกับเราในวันนี้ อยากให้คุณจูนช่วยแนะนำธุรกิจภายใต้ WHA ให้พวกเราได้ทราบกันสักนิดนึงค่ะ
ของเรานะคะประกอบด้วย 4 กลุ่มธุรกิจหลักๆนะฮะกลุ่มแรกนะฮะคือทางด้านตัวโลจิสติก 11 แห่งอยู่ที่เมืองไทย 1 แห่งอยู่ที่เวียดนาม
ค่ะ
ขณะเดียวกันเราเองก็มี Land Bank อีกมากที่เตรียมขยายนิคมอุตสาหกรรมเพิ่มขึ้นอีกหลายแห่งทั้งไทยและก็เวียดนาม
ค่ะ
นะคะกลุ่มที่ 3 คือกลุ่มทางด้านตัว Utilities and Power หรือที่ listed ในตลาดอีกบริษัทหนึ่งคือ whagroup
อืม
แน่นอนค่ะ U คือ Utilities นะคะคือทำด้านเรื่องสาธารณูปโภคเช่นเรื่องน้ำเรื่องแก๊สอะไรต่างๆขึ้นมานะคะแล้วก็ทางด้านตัว
ค่ะ
Power Business นะคะ Power Business ของเราก็มีตั้งแต่ IPP SPP มี Waste to Energy แล้วก็มี Renewable Energy คือเน้นเรื่องโซล่านะคะ
ค่ะ
อันนี้คือเป็นอันอีกกลุ่มหนึ่งค่ะค่ะเดี๋ยวก่อนกลุ่มที่ 4 คือกลุ่มน้องใหม่นะคะจริงๆก็คือทำมาสัก
อืม
3-4 ปีแล้ว คือกลุ่ม
ค่ะ
Digital Solution นะคะเมื่อก่อนกลุ่มนี้เราจะเน้นทำด้าน Infrastructure นะคือทำด้าน
อืม
Data Center ทำ FTTX แต่สักปี 2 ปีที่ผ่านมาพี่ก็ปรับโหมดให้เป็นทางด้านตัว Digital Solution
จุดแข็งของ WHA ในการทำธุรกิจทางด้านโลจิสติกคืออะไรคะคุณจูน
เบื้องต้นคือคำว่า Build to Suit
ค่ะ
นะคะคือ WHA Corporation เนี่ยเกิดขึ้นเมื่อ 20 ปีก่อน เริ่มต้นด้วยนี่เลยค่ะ Logistics ขึ้นมา
ค่ะ
เพราะตอนนั้นเรามองเห็นแล้วเทรนด์20 ปีก่อนเรามองเทรนด์อนาคตว่า
อืม
Logistics จะมา
อืม
แต่ต้องเป็นโลจิสติกที่มีความแตกต่างไม่ได้เหมือนเดิม
ค่ะ
เป็นโลจิสติกที่สามารถตอบโจทย์อนาคตได้นะคะณตอนนั้นเราก็ดูภาพโลจิสติกทั้งหมดเลย ทั้ง chain ที่เราสนใจมากๆ คือตัวเขาเรียกตรงกลาง
อืม
นะคะคือทางด้านตัว warehouse
ค่ะ
หรือเดี๋ยวนี้เราเรียกกันว่า distribution center เรามองภาพว่าตรงนี้มันมี room ให้ improve ขึ้นเยอะมากในการปรับได้เยอะมากเลย และถ้าเกิดเราสามารถออกแบบดีไซน์
อืม
business ตรงนี้ได้ มันจะเป็นเทรนด์อนาคต แล้วมันสามารถต่อยอดได้อีกมากมาย
ค่ะ
WHA Group ณวันนั้นก็เลยเกิดในโลจิสติกภาพที่ทำเรื่อง warehouse business ขึ้นมา อัน WHA เมื่อก่อนคือย่อมาจาก
อืม
Warehouse Asia Alliance
ค่ะ
เนี่ยค่ะ เราทำทางด้านตัว Build to Suit Concept ถ้า 20 ปีก่อนแน่นอนคนทำคลังสินค้ามีเยอะแยะนะคะ ไม่ใช่เรารายแรกแน่นอน
อืม
แต่ว่า
ค่ะ
Standard มันไม่ใช่ เป็นการทำแบบที่เขาเรียกว่า local ทางด้านตัว domestic requirement อะไรประมาณนั้น สร้างตามความเข้าใจของผู้ประกอบการ
อืม
แต่ของเราไม่ใช่
เข้าไปจัดการ
เราสร้างตามความต้องการของลูกค้า
Customize นั่นเองค่ะ
ใช่ นี่คือคำว่า build to suit ตรงนั้นนะคะ WHA เลยเกิดจากวันนั้นขึ้นมา
อืม
นี่คือความแตกต่างความโดดเด่นการที่เราสามารถดีไซน์
ค่ะ
เราทำเอามาดีไซน์ operation ก่อน เราต้องรู้ว่าลูกค้าของเราเนี่ยมี operation แบบไหนแล้วเราก็ดีไซน์อาคารให้ตอบโจทย์เรื่องการทำ
อืม
operation ของเขาขึ้นมา
ค่ะ
ซึ่งเราประสบความสำเร็จในเรื่องนี้มาก ๆ เลยนะคะ
ถือว่าเป็นจุดแข็งเลย
เป็นจุดแข็งมาก ๆ จนทุกวันนี้เดี๋ยวนี้ทุกคนพูดว่าหลายๆหลายๆคนก็มาพยายามจะเข้าสู่เรื่องโลจิสติกเรื่องนี้นะคะ ทุกคนก็พูดว่าเขาทำ
อืม
build to suit หมดนะคะซึ่งไม่มีปัญหามันก็คือว่าสิ่งที่เราได้ริเริ่มเมื่อ
ค่ะ
20 ปีก่อนก็ดีใจนะคะ ที่เป็นเทรนด์ของทุกวันนี้ แล้วมันทำให้ประเทศไทยมีการพัฒนาเรื่องทางด้านตัว competitiveness เรื่องโลจิสติกด้วย ต้องย้อนกลับอีก เพราะโลจิสติกที่พี่พูดเมื่อกี้คือเมื่อ
ค่ะ
20 ปีที่แล้วที่พี่คิด
อา
แต่หลังจากนั้นมาพี่ก็เห็นภาพแตกต่างขึ้นไปเรื่อยๆแล้วพี่มองถึงเรื่องเทคโนโลยีพี่มองว่าโลจิสติกนี่จะเป็นกลุ่มที่
ค่ะ อืม
adopt เรื่องเทคโนโลยีมา adopt ใช้ได้มากที่สุดเลย
อื ม
นะคะ เป็นเทรนด์ของด้านตัว megatrend เลยล่ะค่ะ
ค่ะ
นั้นไอตอนที่ก่อนจะเกิดโควิด พี่มองไปก่อนล่วงหน้าแล้วว่าจะตั้งแต่7-8 ปีก่อน พี่มองเทรนด์ของ business แบบใหม่คือเรื่อง e-commerce
อืม
พี่มองว่า e-commerce มาแน่ที่เมืองไทยต้องมาแน่นอนค่ะ
มันต้องมาแน่
แล้วก็ e-commerce นี่พึ่งโลจิสติกมากกว่า 95%เพราะว่าอะไรคะมันไม่ต้องมีหน้าร้านแล้ว
ค่ะ
มันมีแค่แพลตฟอร์ม แต่การส่งของอะไรทั้งหลายเนี่ยมันอยู่ที่โลจิสติก ถ้าคุณส่งไม่ได้ตามที่คุณ promise กับลูกค้าเอาไว้ มันก็ fail หรือระบบของคุณล่มขึ้นมา
อืม
มันก็ fail ทั้งหมดนั่นคือภาพโลจิสติกถึงมีความสำคัญกับ e-commerce มาก
ถัดไปก็มาในเรื่องของนิคมอุตสาหกรรมพี่จูนมีทั้งที่เมืองไทยและตอนนี้ขยายไปที่เวียดนามด้วยทำไมถึงก้าวไปสู่ประเทศเวียดนามคะ
ใช่ค่ะ เรามองภาพว่าประเทศไทยนะฮะสามารถโตที่เวียดนามเราไม่ได้มองเป็นคู่แข่งของประเทศไทยเรามองว่าสามารถโตคู่ขนานกันได้
ค่ะ
เนื่องจากว่าเวียดนามก็เหมือนไทยเมื่อหลายปีก่อนนะคะที่ว่าเขาประเทศเขากำลังมีการเติบโต
อืม
ต้นทุนแรงงานเขาถูกค่าแรงเขายังมีปริมาณมากอยู่ เราก็มองภาพว่าสิ่งนี้ที่เมืองไทยไม่มีแต่เวียดนามมี
ค่ะ อืม ค่ะ
แทนที่เราจะเสียลูกค้าของเราไปที่เวียดนามเรากลับมองภาพว่าเราก็ไปเปิดนิคมที่เวียดนามด้วยรองรับเรื่องตรงนี้ด้วย และเป็นเรื่องที่ดีมากเรามาถูกทางมากเลย เพราะตอนนี้การที่เกิดทางด้านตัวการเกิดทางด้านตัว
อืม
trade war ขึ้นมา
ค่ะ
มันคือเกิดการเคลื่อนย้ายฐานทุนจากจีนออกมา
ถูกต้องค่ะ
ที่ Southeast Asia ก็มาที่ไทยเวียดนามอินโดนีเซีย
อืม อืม พี่จูนมองแผนเนี่ยมานานก่อนหน้านี้กี่ปีแล้วคะ
ตอนที่พี่ต้องเรียนว่าตรงนิคมอุตสาหกรรมพี่มาซื้อนิคมอุตสาหกรรมตอนปี
ค่ะ
2015 ถ้าใครจำได้ 2015 พี่ซื้อนิคมอุตสาหกรรม 2016 พี่บอกผู้บริหารที่นิคมอุตสาหกรรมเลยว่าเราต้องไปโตที่เราต้องสร้างนี้เราต้องไปขยายการลงทุนที่เวียดนาม
อืม ค่ะ
พี่บอกเลยนะ แล้วตอนนั้นเราก็เลยตั้งทีมทางด้านไปดูที่ธุรกิจที่เวียดนาม และปี 2017 นั่นแหละค่ะเราก็เปิดนิคมแรกของเราที่เวียดนามขึ้นมาปีนี้ก็
อืม
5 ปีเข้าปีที่ 6 ที่เราเปิดนิคมที่เวียดนาม กลุ่มลูกค้ากลุ่มนี้กลุ่มทางด้าน industry ที่มาที่ไทยกับมาที่เวียดนามมีความต้องการไม่ได้เหมือนกัน
อืม
มันไม่ได้ทุกคนไม่ต้องการอาหารอย่างเดียวกัน ทุกคนชอบแบบนั้นแบบนี้มันไม่เหมือนกัน
อืม ค่ะ
เช่น คนที่ต้องการลงทุนในเมืองไทย เขาต้องการ infrastructure ที่ดีกว่า
อ๋อค่ะ
ถูกไหมคะ สองเรื่องคนคนมี skill labor ที่ดีกว่า อย่างเช่นกลุ่ม
ค่ะ
auto sector ชัดเจนมาก ประเทศไทยเราเป็น cluster ยานยนต์มาตั้งหลายสิบปีแล้วนั้น
อืม
skill labor ของเราเรื่องนี้มีความเก่งมากในเรื่องนี้ขึ้นมา ecosystem ที่มันเกิดขึ้นในเมืองไทยตรงนี้ก็เป็นโจทย์หนึ่งเช่นกัน
อืม
โอเค พลังงานเราแพงแต่เรามีความมั่นคงเรื่องพลังงาน เราไม่เคยไฟดับนะคะเรามีความมั่นคงเรื่องมันซึ่ง
ค่ะ อืม Infrastructure เราพร้อมอืม
เราแข็งเราพร้อมมากในเรื่องนี้ขึ้นมานะเพราะไอ้การทำเรียกทำโรงงานผลิตเนี่ยไฟดับตัดติดติดไม่ได้นะคะ
ค่ะ
มัน shutdown ไปทีหนึ่งเสียหายหลายล้าน
อืม
อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งเช่นกันที่ลูกค้าเรามองเรื่องนี้
ค่ะ
ความมั่นคงเรื่องน้ำเรื่องพลังงาน ถัดมาเขาเรียกว่าอะไรกันเขาเรียกว่าอะไรนะtax privilege หรืออัตราเรื่องภาษี privilege ทางด้านภาครัฐ
ค่ะ
รัฐบาลเราเองตั้งแต่มี EEC ขึ้นมาก็มีการโปรโมททางด้านตัว S curve นะฮะคือ S curve กับ New S curve ทั้งหมด 12 อย่างขึ้นมา ซึ่งตรงนี้ทางด้านตัว BOI ก็ให้ทางด้านตัว tax privilege กับกลุ่มนี้ขึ้นมา ก็ทำให้กลุ่มทางด้าน investor ต่างๆ ที่ต้องการทำธุรกิจด้านนี้ก็ย้ายมาลงทุนที่เมืองไทย
อ
ขณะเดียืวกัน
ม
investor ต่างๆ ที่เช่นทางด้านตัวอิเล็กทรอนิกส์ที่เป็นทางด้านตัว low end electronics หมายถึงใช้แรงงานมากๆ แล้วก็การแรงงานราคาถูก เขาก็ไปเพื่อนบ้านเราแน่นอน เพราะว่าเราเองไม่ได้ตอบโจทย์ตรงนี้แล้ว
อืม
ถ้าเป็นอย่างเงี้ยเราเมื่อ20 10 20 ปีก่อนเราตอบโจทย์เรื่องนี้ ตอนนี้เขาก็ไปเพื่อนบ้านเรานี่เป็นเรื่องปกติของการลงทุนนะคะงั้นนิคมของเราที่เวียดนาม
ค่ะ อืม
เราก็รับกลุ่มลูกค้ากลุ่มนี้นะคะ ก็กลุ่มลูกค้าที่เป็นซัพพลายเออร์ของกลุ่มทางด้านตัว
อ๋อ
Apple ต่างๆเขาใช้คนงานทีโรงงานเขาเปิดเสร็จน่าจะ4-5
ค่ะ
หมื่นคนอย่างเงี้ย อันนั้นสิ่งเนี้ยเขาก็ถือว่าเวียดนามก็ตอบโจทย์เขาในเรื่องตรงนั้นขึ้นมา และค่าแรงก็ราคาดีด้วย
ดังนั้นประเทศไทยเรามีศักยภาพที่เราไม่ต้องเกรงกลัวเวียดนามเลยอย่างที่พี่จูนได้เน้นย้ำมา
พี่มองภาพว่ามันจุดเด่นคนละอย่างกันนะคะแต่ก็ต้องระวังในเรื่องนี้เพราะเวียดนามมีการเติบโตที่เร็วมาก
คนละอย่าง อ๋อ
แล้วคนของเขาก็ต้องเรียกคนของเขาเป็นคนที่เขาเรียกว่ามีความกระหายในการเรียนรู้มีแบบค่อนข้างจะแบบ มีพลังเยอะมากๆในตรงนี้ขึ้นมา สิ่งที่รัฐบาลเขาทำเองเนี่ยก็ค่อนข้าง positive ต่อการลงทุน แถมก็มีทางด้านเรื่อง FTA มากกว่าประเทศไทยตั้งเยอะ เขามีข้อตกลงทางภาษีอะไรต่างๆการค้ากับทั่วโลกมากกว่าเมืองไทย
ค่ะ
อันตรงนี้ก็ประมาทไม่ได้ ขณะเดียวกันก็มีเรื่อง
อืม
CPTPP อีก ซึ่งเราเองก็ยังไม่ได้เข้าสู่ในเรื่องนี้ตรงนี้ขึ้นมา
ค่ะ
นี่คือจุดที่เขาได้เปรียบขึ้นมานะฮะฉะนั้นประเทศไทยเองเนี่ยคุณจะนิ่งๆไม่ได้คุณก็ต้อง
อืม ค่ะ อา
ไฟไปข้างหน้าเหมือนกันค่ะ
ค่ะและในช่วงนี้เป็นช่วงของการเลือกตั้งที่จะถึงผู้นำที่จะเข้ามาพี่จูนมองว่าในฐานะที่เป็นผู้นำองค์กรทางด้านธุรกิจภาคเอกชนรัฐบาลไทยควรจะให้ความสำคัญในเรื่องนี้อย่างไรบ้างคะ
ต้องเรียนว่าประเทศไทยเองเนี่ยเราพูดว่าเราต้องการเป็นฐานการผลิต
ค่ะ
ถูกไหมคะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเราก็ต้องมองภาพว่าเราจะต้องการทางด้านตัวนักลงทุนต่างชาติมาลงทุนที่เมืองไทยขนาดไหน ซึ่งแน่นอนของประเทศเรานอกจากเรื่องท่องเที่ยวแล้ว เรามีเรื่องการส่งออก การส่งออกตรงนี้คือภาพส่วนมากเป็น sector industry sector ซึ่งตรงนี้มากกว่า 20% ของ GDP คือรายได้มาจากส่วนนี้นะคะ จะเห็นว่าตอนที่เกิดโควิดเนี่ยของเราเครื่องยนต์เราดับไปหมดเลยนะคะ
ค่ะ อื
คือทางด้านตัวเขาเรียกว่าอะไรนะฮะภาคบริการเราดับ มันเกิดการเดินทางไม่ได้ท่องเที่ยว
การท่องเที่ยวเราไปเลย
เราตายมาหมดเลยสิ่งที่มันช่วยประเทศในตอนนั้นได้คือภาคส่งออก
อ
ตรงนี้ขึ้นืมาฉะนั้นการบริหารประเทศมันต้องมีการกระจายเรื่องความเสี่ยงอยู่แล้วฉะนั้นเราต้องมีการบริหารชัดเจนว่าเราต้องการรายได้จากกลุ่มไหนอะไรขึ้นมาแล้วอะไรคือโลกของอนาคตอะไรเรื่องธุรกิจใหม่ขึ้นมา
ม
ก็ต้องมีการสร้าง business เรื่องธุรกิจใหม่ๆขึ้นมาด้วยนะคะเรามองว่าภาพตรงนี้อยากให้รัฐบาลมองเห็นความสำคัญ
ค่ะ
แล้วก็มาช่วยกันกระตุ้นในเรื่องการดึงการลงทุนขึ้นมา การสร้าง ecosystem การสร้าง business model ใหม่ๆขึ้นมาตรงนี้ค่ะ
ค่ะในส่วนที่3ในเรื่องของพลังงานทาง WHA มีจุดเด่นในเรื่องอะไรคะ
ของเราพลังงานเรามีครบ
ค่ะ
คือหนึ่งเรามีความที่เรามีนิคมอุตสาหกรรมใช่ไหมคะนิคมอุตสาหกรรมก็คือลูกค้าของเรามีการใช้พลังงานทุกรูปแบบ คือเมื่อก่อนยังไม่มีเรื่องพลังงานสะอาด ที่เราทำก็คือมีโรงไฟฟ้าพวก IPP ใช่ไหมคะแต่นั้นโอเค
ค่ะ
IPP นี่คือการขายไฟฟ้าเข้า grid
อืม
แล้วเดี๋ยว grid เขาก็จ่ายต่อมาจากลูกค้าในนิคมอุตสาหกรรม แต่เรามีโรง
ค่ะ
SPP ตัว SPP เนี่ยประมาณโรงหนึ่งประมาณสัก 130 เมกะวัตต์โดยประมาณ
อืม
ส่วนหนึ่งคือสายเข้า grid ประมาณสัก 8-90 เมกะวัตต์
ค่ะ
อีกส่วนหนึ่ง 3-40 เมกะวัตต์ เราก็มีการขายพลังงานตรงนี้ไฟฟ้าตรงนี้เข้ากับลูกค้าในนิคมอุตสาหกรรม
อ๋อ ค่ะ
ขณะเดียวกันบางส่วนเราทำเป็น steam เรื่องไอน้ำซึ่งการทำเรื่อง
อืม ค่ะ
steam ไอน้ำเนี่ยจะมีmargin มากกว่าขายพลังงานฉะนั้นลูกค้าของเราบางรายที่เขาต้องการเรื่องไอน้ำเรื่อง
อืม
steam ในการไปดังปู่ทางด้าน production process ของเขา เขาก็จะซื้อ steam จากเราไปตรงนี้ขึ้นมานะคะ
ก็มีการเทรดกันในนิคมอุตสาหกรรม
มีการ ใช้การมีการขายเข้าไปให้ลูกค้าในนิคมอุตสาหกรรม เพราะฉะนั้น industrial user เขาต้องการภาพตรงนี้อยู่แล้วค่ะ
ค่ะและในเรื่องของน้ำล่ะคะพี่จุนคะ
น้ำแน่นอนค่ะ เราเป็นผู้บริการ provide น้ำให้ลูกค้าเหล่านี้ที่นิคมอุตสาหกรรม ถ้าเป็นสมัยก่อนนะคะ เราก็ provide เขาเรียกว่าเราขายน้ำดิบคือ raw water
อืม
ถัดมาเราก็บอกว่าเราเอา raw เราไม่ขาย raw water แล้ว เราเอา raw water นี่มาทำ provide treatment เป็น industrial water ขายให้กับลูกค้าเราในนิคมอุตสาหกรรมลูกค้าเราไม่ต้องทำ
อืม ค่ะ
treatment อะไรละ แต่ถัดมาเราก็มองภาพว่าเนื่องจากว่าพอเราขายน้ำให้ลูกค้าแล้ว
อา
น้ำนี่ผ่านกระบวนการ production มันก็ต้องปล่อยเป็นน้ำเสียมาให้เราบำบัด
ค่ะ
เพราะเราต้องทำ
อืม
waste water treatment ด้วย แล้วก็มี
ค่ะ
waste water treatment plant ถ้าเป็นสมัยก่อน เราพอ treatment เสร็จ เราก็จนกระทั่งได้ค่ามาตรฐานต่างๆที่สูงพอ เราก็ปล่อยออกสู่สาธารณะ แต่ตอนหลังเราไม่แล้ว เราต้องการทำ zero discharge
อื
นั่นคือภาพเรื่อง trend sustainability เรื่อง
ม Sustainability
ESG เราเอาน้ำที่เราจะปล่อยออกเอากลับมา แทนที่เราจะ recycle ธรรมดา เราผ่านกระบวนการเรื่อง innovation process ทำเป็น
ค่ะ
value added water ก็คือทางด้านตัว demineralized water หรือ
อื ม
reclamation water กลายเป็นม้ามูลค่าเพิ่ม
ครบเลย
และการขายได้มาได้ value ที่เพิ่มขึ้นด้วย เนื่องจากว่ามันมีลูกค้าของเราบางกลุ่ม
ค่ะ
เขาก็ต้องการน้ำแบบนี้เช่นกันในการ production ของเขานะคะ ก็เท่ากับว่าเราทำครบค่ะ
อืม ครบวงจรเลยดังนั้นพี่จูนเนี่ยให้ความสำคัญในเรื่องของความยั่งยืนในเรื่องของ sustainability มากๆและในปัจจุบันโลกก็ให้ความสำคัญในเรื่องของ carbon neutral สำหรับ
ใช่ค่ะ โอ้ มากๆใช่
WHA ล่ะคะบรรลุหรือยังคะ
เรา carbon neutral ตั้งแต่ปี 2021 แล้ว
โอ้บรรลุเรียบร้อยแล้ว
<laughs> ใช่ค่ะงั้นเรามุ่งเป้าสู่
ค่ะ
Net Zero เราตั้ง target ไว้
ปีไหนคะพี่จูนคะ
2050 ใช่ค่ะ
2050 แล้วมีแผนกลยุทธ์อย่างไรคะในการวางไป
คือเรามองภาพว่าในเริ่มต้นสิ่งที่เราทำของเราเอง scope 2 ของเราผ่านของเราตรงนี้ภาพที่ตรงนี้ถูกไหมคะ
ค่ะ
1 ตั้งแต่เรื่องพลังงานเราพลังใช้เรื่องพลังงานสะอาดใช่ไหมคะ2เรื่องน้ำอย่างที่เมื่อกี้บอกไปเราจะเป็น zero discharge 3โปรเจกต์ที่เราทำต่างๆเรื่อง ESG เรื่อง circular ต่างๆกระทั่งเรื่อง logistics เราอยากจะทำเรื่อง green logistics เลย อาคารของเราที่มีการก่อสร้าง
อืม
เราก็ต้องการให้เป็น LEED certificate ขึ้นมาหรือเป็นเรื่องทางด้านอาคารเพิ่งเป็นด้าน
อืม
green concept ต่างๆ ขึ้นมา
ค่ะ
สิ่งเดียวที่ยังทำไม่ได้อย่างเช่น ทางด้านตัวที่มันมาจาก supplier เช่นปูน
ค่ะ
คอนกรีตที่เราต้องก่อสร้างมันก็ยังแต่ทางด้านตัว SCG เขาก็ดูในเรื่องนี้อยู่นะคะในเรื่องต่างๆขึ้นมา
อืม
เราเลยมองภาพอีกหลายเรื่องขึ้นมาว่าเพราะในปี 2050 เราน่าจะสามารถ achieve ทางด้านตัว net zero ได้ เรายังมองภาพต่อไปเลยว่าเนื่องจากเราทำนิคมอุตสาหกรรม
ค่ะ
เรามองกระทั่งทางด้านตัว process เรื่อง carbon capture ขึ้นมาว่าจะทำยังไงให้มันไม่ปลดปล่อยคาร์บอนออกไปลูกค้าของเราที่มีการผลิตใช่ไหมคะคาร์บอนออกมาเราไป
ค่ะ
capture ตัวคาร์บอนกลับสู่ออกไปทางด้านการกำจัดอะไรยังไงประมาณนั้นค่ะ
ค่ะ และภายในนิคมเนี่ยในแต่ละลูกค้าเนี่ยเขา collaborate เขาเป็น partner กับเราในเรื่องของการรักสิ่งแวดล้อมหรือ sustainability ในด้านนี้
โอ้ลูกค้าเรามากกว่า 80% นะ80 กว่าเปอร์เซ็นต์นี่เป็นต่างชาติ และเป็น
ค่ะ
Big Corporate
อืม
พวกนี้กลุ่มลูกค้าเราโดน force มาจากกฎหมายที่ต่างประเทศโดยส่วนมากอยู่แล้วมาต้องมาเรื่องทางด้านตัว
ค่ะ
sustainability เลย เรื่องทางด้าน green concept เลย สิ่งที่เห็นชัดๆ
อืม
ตรงนี้ก็คือเรื่องโซล่า
ค่ะ
ลูกค้าเราหลายๆต้องการติดเรื่อง solar roof solar บนหลังคาหรือที่เราทำให้ลูกค้าเรานะ
Solar Roof ใช่ใช่
solar roof
ค่ะ
solar floating
ทาง WHA ทำให้เลย
ทำหมดค่ะ เรามีทางด้านบริษัทย่อยของเราคือ WHAUP ไงคะซึ่งเป็นคนที่ทำด้านตัวเรื่องโซล่านี้ด้วยติดตั้งและขายไฟในราคา discount ให้ลูกค้าเราในเรื่องนี้ขึ้นมานะคะ
ค่ะ
solar floating เราก็ทำนะฮะหมายถึงว่าลูกค้าเราบางทีมีบ่อบำบัดเรื่องน้ำในโซนต่างขึ้นมาเราก็ติดตั้งเรื่อง
อืม
solar floating หรือกระทั่งตัว solar car park
ค่ะ
เนื่องจากว่าลูกค้าเราหลายๆส่วนมากจะเป็นกลุ่มคลัสเตอร์ยานยนต์เพราะกลุ่มยานยนต์ตรงนี้ขึ้นมาเนี่ยเห็นไหมรถยนต์ผลิตเสร็จก็ต้องจอด
ค่ะ อืม
ระหว่างจอดรอส่งมอบเพราะฉะนั้นทางด้านตัวกลุ่มลูกค้าเราโอ้ไอ้ที่จอดรถเขาจะเยอะมากเลย
ค่ะ
รถจอดพร้อมรอขาย
อืม
สิ่งที่เราไปเสนอเขาก็เลยบอกว่าแทนที่รถจะจอดตากแดดร้อนๆเราทำหลังคาให้ซึ่งเป็น
อา เป็น Solar Roof
solar roof นี่แหละค่ะทำหลังคาให้แล้วก็ติดแล้วก็ขายไฟในราคา
อ๋อ
discount ไปที่ลูกค้าเรานะฮะซึ่งตรงนี้ก็ได้รับการตอบรับที่ดีมากๆเลยนะฮะค่ะ
ค่ะซึ่งในภาคของประชาชนตอนนี้เรา suffer ในเรื่องของค่าไฟที่แพงมากคุณจูนมองว่าหลายคนเนี่ยเขาจะสามารถ step เข้าไปในจุดๆเนี้ยเขาควรจะเริ่มอย่างไรบ้างคือภาคอุตสาหกรรมตอนนี้เราเริ่มแล้วในการทำในเรื่องของ
โอเคโอเคค่ะ
solar roof และภาคประชาชนเขามองว่าการติดตั้งในเรื่องของโซลาร์เซลล์หรือ solar roof มันค่าใช้จ่ายแพงมันจะคืนทุนนานไหมหรืออะไรอย่างนี้ในจุดนี้คุณจูนมองว่ายังไงคะ
จริงๆที่พี่มองภาพตรงนี้นะภาคประชาชนเราส่วนมากเราอยู่บ้านตอนไหนคะ
กลางคืนค่ะ
เปิดแอร์ตอนไหนคะ
กลางคืน
นั่นแหละค่ะนั่นคือปัญหานั่นคือปัญหาว่าเราติดไฟกลางวันมันก็ใช้ไปหล่อเลี้ยงใช้ไฟโซล่ากับตู้เย็น
อืม ค่ะ
กับให้แม่บ้านเราใช่ไหมคะนั่นเราไม่ได้ใช้เพราะฉะนั้นเขาเรียกจุดคุ้มทุนมันก็เลยนาน
ใช่ค่ะ อ
พี่กลับืมองภาพว่ามันสิ่งที่มองที่ว่าจุดมันจะจุดคุ้มทุนได้เร็วขึ้นหนึ่งมันจะมีเรื่อง
ม
storage หรือแบตเตอรี่ในการสามารถที่เก็บไฟตอนที่ผลิตกลางวัน
ค่ะ
แล้วเก็บแบตเตอรี่แล้วมาใช้กลางคืนได้
อืม
ไอ้ตรงนี้ถ้าเกิดตรงนี้มาถึงเมื่อไหร่เขาเรียกว่าอะไรความต้องการในการติดตั้งโซล่าเยอะขึ้นแน่ๆซึ่งตรงนี้มันก็มีทางด้านบริษัทเรื่องเทคโนโลยีเขาทำเรื่องนี้อยู่นะคะ
จะเยอะแน่นอน ค่ะ
ตรงนี้มีแล้วไม่ใช่ไม่มีนะคะแต่บางครั้งตอนนี้มันยังแพงอยู่แต่เมื่อไหร่เนี่ยค่ะที่มันมี
ค่ะ
demand มากๆตรงนี้ขึ้นมาเดี๋ยวมันจะถูกลงเองพี่เลยมองภาพสุดท้ายแล้วการติดตั้งเรื่องโซล่าที่ตามชุมตามบ้านขึ้นไปจะเป็นเรื่องปกติละ
ค่ะ อืม
ขณะเดียวกันที่เราอยากมองเห็นภาพก็คือว่าภาครัฐ
ค่ะ
นะกลางวันนี้ที่จะผลิตได้ถ้าเกิดภาครัฐมีการรับซื้อไฟกลับเข้าไปใน
อา
grid ตรงนี้ขึ้นมาเนี่ยตรงนี้จะยิ่งส่งเสริมให้ทางด้านตัวประชาชนทั่วไปมีติดตั้งเรื่องโซล่าด้วยนะคะ
ค่ะ
ระหว่างที่ไม่ได้ใช้สามารถขายไฟเข้าไปให้ภาครัฐได้นะคะซ่งต้นทุนโซล่ามันถูกกว่าต้นทุนพลังงานเราซื้อไฟทุกนี้เท่าไหร่4บาทกว่า
เป็นไปได้ไหมคะพี่จูนึคะ ใช่ค่ะ
จะ 5บาทแล้วต้นทุนโซล่าถ้าเกิดเป็นติดตั้งที่ area ใหญ่ๆขึ้นมามันจะตก2บาทกว่าแต่ที่บ้านเรือนพี่ไม่ได้ทำไซส์บ้านเรือนนะมันอาจจะแพงหน่อยเพราะไซส์มันเล็กสเกลมันเล็กขึ้นมาตรงนี้ขึ้นมาแต่พี่ก็ยังมองภาพว่าก็น่าจะถูกกว่าซื้อไฟจากทางด้านตัว
อืม ค่ะ
grid อยู่ดีอะค่ะ
อืมและ
ถ้ามันเกิดมีการผลิตมากๆลองคิดดูสิคะหลังคาทุกบ้านสามารถทำเป็นโซล่าได้
ค่ะ
renewable energy ของเราจะมากขนาดไหน
อืมแล้วก็เป็นพลังสะอาดด้วย
เป็นพลังงานสะอาดเป็นเทรนด์ของโลกนะคะ
และมาถึงอีกธุรกิจหนึ่งธุรกิจที่4ทางด้านดิจิทัลค่ะเริ่มอย่างไรคะพี่จูน
ค่ะ มันเกิดจากตั้งแต่ปี 2017 ที่พี่มองภาพว่าตอนนั้นพี่มองภาพว่าทางด้านนี้สิ่งที่พี่ทำมันคือ infrastructure
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นโลจิสติกนิคมอุตสาหกรรมน้ำพลังงานพี่เลยมองว่าอนาคตคือเทรนด์ของเรื่องเทคโนโลยีพี่เลยมองว่าเทรนด์เรื่องเทคโนโลยีและสิ่งที่เราทำอยู่เรากลับมองภาพว่าถ้าเราสามารถเอาเทคโนโลยีมา adopt กับสิ่งที่เราทำอยู่บน infrastructure เราจะสามารถเติบโตอย่างยั่งยืนได้และเติบโตอย่าง
อืม
exponential ได้
ค่ะ
ตรงนั้นแหละค่ะที่พี่เริ่มสนใจเรื่องเทคโนโลยีอย่างจริงๆจังๆขึ้นมานะคะพี่กำลังคิดว่าถ้าเกิดพี่จะ
ค่ะ
turn to tech company ล่ะตอนนั้นเรามีการประชุม
อืม
town hall เราถามผู้บริหารเราเลยนะถ้าพี่บอกคุณว่าจากที่เราทำ infra ในวันนี้แล้วเราจะ turn to tech company คุณจะเชื่อพี่ไหม มันก็ตกใจถามพี่เราทำ
อืม
infra มาตลอดเลยนะ infrastructure นี้ขึ้นมาแล้วมันจะเป็นไปได้เหรอพี่บอกมันจะเป็นไปได้แต่เราต้องเตรียมการ
ค่ะ
เพราะว่าเราก็มานั่งดูบ้านเราบ้านเราไม่พร้อมแน่คนเราไม่มี
อืม
tech เลย เรามีวิศวะเยอะมาก
อืม แล้วตอนนั้นคือปี17ด้วยอืม
17 17 วิศวะเราเยอะมากเพราะว่าของเราเรื่องแต่วิศวะเราเป็นวิศวะเรื่อง
ค่ะ
operation
ค่ะ
ใช่ไหมคะเราก็มองภาพว่างั้นเราจะต้องทำยังไงถ้าเราให้ทุกอย่างพร้อมไม่พร้อมมันน่าจะช้าเกินไปเราถึงเริ่มต้นโครงการ Digital Transformation แต่เป็นรูปแบบเวอร์ชันของพี่นะของ MHA
เวอร์ชันอย่างไรพี่จูน
คืออย่างนี้ค่ะพี่ว่าถ้าเกิดคุณไปเชิญ consultant มาอะไรมาเขาจะสอนบอกคุณได้ทำนู่นทำนี่พี่บอกว่ามันไม่ใช่สิ่งที่เราจะทำ transformation มันต้องเกิดจาก in-house เกิดจากเรานี่แหละที่เราจะบอกว่าเราต้องการ
ค่ะ
transform เรื่องอะไรและเพราะอะไร
ค่ะ
why จะ transform ไปทำอะไร
อืม ค่ะ
transform มันเกิดประโยชน์ใช่ไหม
อืม
ไม่ใช่ทำตามเทรนด์กระแสฮิตมันไม่ใช่
เพราะหลายคนตามกระแส Metaverse มาฉันก็จะทำ Metaverse เหมือนกันแต่ก็ยังไม่รู้ว่ามันคืออะไร
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ ไอการ transform นี่มันไม่ใช่แค่ว่าแต่บอกว่าเป็นเรื่องเทคโนโลยีมันต้องวางเรื่อง
ค่ะ
strategy การทำ digital transformation คือวาง
อืม
strategy ว่าจะ transform อะไรแล้วเอาเทคโนโลยีมาเป็นส่วนหนึ่ง
อื
เอาเทคโนโลยีมาเป็นส่วนหนึ่งในการทำให้ transform ของคุณสำเร็จ
ค่ะ
ไม่ใช่ทุกอย่างคือเทคโนโลยี เอาเทคโนโลยีมาเป็นส่วนหนึ่ง
เป็นส่วนหนึ่ง
ใช่ ตอนนั้นพี่ก็เลยมีการแล้วพี่ก็ลองบ้านมองบ้านพี่เออคนของพี่บางส่วนพี่พร้อมแล้ว หรือทาง business ของพี่โมเดลใหม่ๆมันพร้อมแล้ว แต่เราขาดเรื่องคนแล้วก็จะเอาคนของเราที่เราพร้อมไปจับมือกับ tech ข้างนอกก่อน เพื่อเอามา adopt ในด้านสิ่งที่เราทำไปก่อนระหว่างนั้นทำไปเลย
อืม ค่ะ
ไอ้ที่พี่ได้รางวัลเรื่อง peer to peer energy trading รางวัลเรื่อง innovation อะไรต่างๆ มันเกิดจากปี 2017 ที่เราเริ่มคิดนั่นแหละค่ะ
ค่ะ
พอเราเริ่มคิดแล้วว่าเราจะทำเราเริ่มลุยเลยจับมือคนข้างนอกเลย ระหว่างนั้น
อืม
เปลี่ยน concept mindset ความคิดของคนในบ้านเรา
tech ตัวแรกที่พี่จูนทำเกี่ยวกับเรื่องอะไรคะ
ตอนนั้นพี่บอกเลยว่าพี่ต้องการทำทางด้านตัว smart microgrid ในนิคมอุตสาหกรรม พี่ประกาศและพี่ต้องการเป็นนิคมแห่งแรกของโลกที่ทำ smart microgrid
อื
หนึ่งใน smart microgrid ก็คือการเทรดการใช้เรื่องพลังงาน
ม
จากหลายๆซอสขึ้นมาการเทรดพลังงานในนิคมอุตสาหกรรมได้ถูกไหมคะ
ค่ะ
สิ่งหนึ่งที่พี่มองเออมันมีการเทรดพลังงานได้คือส่วนหนึ่ง
ค่ะ
และพลังงานส่วนนั้นคือพี่มองเรื่องพลังงานทางด้านโซล่า
อื
renewable เอามาเทรดบนบล็อกเชน
ม อืม
บนเทคโนโลยีบล็อกเชนขึ้นมา
ในปี17พี่จูนคิดถึงเรื่องบล็อกเชนแล้วอะ <laughs> ค่ะ
พี่ คิดเรื่องนี้แล้วค่ะ <laughs> พี่คิดแล้วค่ะว่าการเทรดพลังงานมันคือการเทรดบนบล็อกเชนขึ้นมา แต่เราเองไม่มีคนทำเรื่อง
ค่ะ
tech เรื่องบล็อกเชนเราก็เริ่มหาดูว่าใครที่เป็น
อืม
tech company หรือพวกกลุ่มสตาร์ทอัพข้างนอกที่ทำเรื่องนี้
เป็นคนไทยหรือเปล่าคะพี่จูน
พี่ได้เป็นคนไทย
อ๋อคนไทยเรามีศักยภาพไม่แพ้ชาติไหน
นะคะ โอ้ยคนไทยเราเก่งค่ะเขาก็พวกนี้ก็โตเมืองนอกหมดอะเคยอยู่เมืองนอกเคยอยู่ต่างประเทศขึ้นมา
ค่ะ อืม
แล้วก็มีทีม tech ของ200กว่าคนอย่างนี้ขึ้นมาใช่ไหมคะเราก็มองภาพว่าเออแล้วก็เริ่มคุยกันละก็เริ่มมีการเพิ่มคุยกันก็เราเริ่ม
ค่ะ อืม
study เริ่มต้นจากคิดว่ามันทำไม่ได้ จนถึงทุกวันนี้เราก็สามารถเรียกว่าเราสามารถแพลตฟอร์มเราเรียบร้อยหมดแล้ว
อืม
ซึ่งเป็นแพลตฟอร์มที่ดีที่สุดในประเทศนี้ด้วยซ้ำไป ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราคิดว่าเราจะน่าสามารถ
ค่ะ
commercialize ได้ภายในปีนี้แหละค่ะมันอยู่ที่ภาครัฐให้เรื่อง
อืม
license ต่างๆขึ้นมา
ก็คือเริ่มเป็นรูปธรรมแล้ว
เป็นรูปธรรมแล้วค่ะ
สุดยอดเลยค่ะขอบคุณพี่จูนมากนะคะที่มาร่วมรายการของเราในวันนี้ค่ะขอขอบพระคุณค่ะ